โหพี่มิวดูหน้าเลยเหนื่อยนะเมื่อคืนนอนน้อยเหรอ
โอ้โหก็เมื่อคืนนะดิไปเที่ยวมาเจอผู้หญิงคนหนึ่งสวยขาวอวบสเปคเลยดูยังไงก็รักอ่ะแต่พอเขาเดินเข้าห้องน้ำแค่นั้นแม่งดูไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะพี่
เขาปิดประตู พี่เข้าไปดูไม่ได้
โอ้โหน่าสงสารนะ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะแต่เดี๋ยวก่อนยังมีอีกแบบยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ขาวเหมือนกันอวบเหมือนกันสวยเหมือนกันด้วยแต่ต่อให้เปิดหรือปิดประตูก็ดูได้
นี่นั่นก็คือ
เจ้ารถ xforce คันนี้ไงครับ โอ้โห
เออ
เป็นไง ขาวด้วย อวบด้วย สวยด้วย คันนี้นะครับ เป็น xforce นะครับ รุ่น HEV ครับโฉมปัจจุบันเลย และที่สำคัญนี่คือรุ่นตัวท็อปเลยครับผม สิ่งที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับ ไม่ใช่เรื่องของสเปคของรถนะฮะ แต่เป็นเรื่องของเจ้าชุดแต่งตัวนี้ครับผม ชุดแต่งตัวนี้นะครับ เรียกว่าชุดแต่ง xforce รุ่น Rider นะครับ นี่คือรุ่นล่าสุดของ Rider ถูกใจแค่ไหน คลิปนี้ขอพาดูครับ
ตัตปัจชเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเทเท
เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยครับ ด้านหน้าเนี่ยของเจ้าชุดแต่งตัวนี้จุดสังเกตนะครับ คือเห็นไหมครับว่าไม่เตี้ยเกินไป เขาจะมีอยู่ 2 ชุดนะครับ ชุดนี้มีการทำให้ชุดแต่ง slim มากขึ้น ดูสวยมากขึ้นนะครับ นี่ดูเข้ารูปมากขึ้นด้วย เห็นเจ้าตรงนี้ไหมฮะที่คล้ายๆท่อที่อยู่ด้านหลัง แต่อันนี้มาอยู่ด้านหน้า นี่คือช่องของไฟตัดหมอกนะครับ เวลาเราเปิดไฟตัดหมอกเนี่ย ไฟตัดหมอกจะทำงานที่ตรงนี้ครับ เป็นไงฮะ แต่งสวยแต่ไม่สูญเสียความสามารถของรถเขา ต่อมานะครับผมนี่เจ้าไฟ daylight ตรงนี้ครับผมนี่ไฟ daylight แบบตัว U แนวนอน เจ้าไฟ daylight ตัวนี้ผมบอกเลยว่าชอบมาก เพราะนี่ไม่ใช่เป็นไฟ LED แบบดวงๆนะครับ เป็นไฟบาร์ครับผมนี่ดวงเดียวสว่างแบบนี้ และแสงไม่แยงตาดูนวลมากด้วยในชุดแต่งตัวนี้นะครับเป็นสีดำเงาตัดกับสีตัวรถแบบนี้นะครับแล้วด้านล่างด้านหน้าตัวนี้เป็นสีเทาดำแบบนี้ พอดูรวมๆแล้วเป็นไงฮะดูสวยดูมีเสน่ห์มากด้วยครับกับเจ้าชุดแต่งตัวนี้ ซึ่งเจ้าชุดแต่งตัวนี้จะมาเสริมกระจังหน้าตัวนี้ให้ดูดียิ่งขึ้นครับเพราะนี่ครับกระจังด้านหน้าตัวนี้เป็นสีเทาสีเดียวกับด้านหน้าแบบนี้ มาพร้อมกับโลโก้ xforce แบบนี้ด้วย บอกเลยว่าสวยมากเลยสำหรับชุดแต่งตัวนี้ และต่อมาสำหรับด้านข้างนะครับเรามีสเกิร์ตด้านข้างตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับในสเกิร์ตด้านข้างตัวนี้ครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัดด้วยสีดำเงาเหมือนด้านหน้า และมีสีเทาดำแบบนี้ ที่เข้ากับด้านหน้าและเข้ากับด้านข้างด้วยเป็นไงครับสีโทนหรือโทนสีเนี่ยมาแนวเดียวกันเลยสำหรับชุดแต่งตัวนี้ครับก็จะมีสังกัดเขาติดมาแบบนี้เลย Rider นี่และสำหรับด้านท้ายในชุดแต่งตัวนี้นะครับคงคอนเซปต์ของ Sport Rider เอาไว้นะครับนั่นคือท่อสปอร์ตท่อคู่นี่แต่จากเดิมเนี่ยเขาจะมีท่อกลมมีท่อเหลี่ยมตอนนี้มีท่อแปดเหลี่ยมเพิ่มขึ้นมาครับผมนี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 8เหลี่ยมจริงด้วย <laughs> แปดเหลี่ยมแบบคู่ซ้ายขวาแบบนี้ครับและที่สำคัญคือท่อเขาเป็นโครเมียมด้วยด้านท้ายเนี่ย จะดูสปอร์ตแบบนี้ครับ มี diffuser อยู่ตรงกลาง มีท่อซ้ายขวาแบบนี้ ดูพรีเมียมมากเลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มีคำว่า xforce แบบนี้ติดมาให้ด้วยฮะ และที่เราเห็นตรงนี้นะครับ เป็นสีแดงตรงนี้นะครับ นี่คือการเพิ่มไฟทับทิมเข้าไปกับเจ้าชุดแต่งตัวนี้ หน้าที่ของเจ้าไฟทับทิมอะครับ ก็คือทำให้คันข้างหลังเห็นเราชัดเจนยิ่งขึ้น เวลาเราจอดรถอยู่ข้างถนนข้างทาง ไม่ว่าจะจอดเอาไว้เฉยๆ หรือเราจะจอดในยามวิกาลหรือจอดในที่ฉุกเฉิน เวลามีคันข้างหลังขับมาไฟหน้าเขาสะท้อนแสงไฟทับทิมเขาก็จะรู้ว่าเราจอดอยู่ตรงนี้ก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับเจ้ารถเราด้วยนั่นเอง เป็นไงครับกับชุดแต่งของ Sport Rider ในรุ่น xforce นะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่น Ignite รุ่น Ultimate หรือรุ่น Ultimate X สามารถใส่ได้หมดเลยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจทักหาพวกเรามิวมิตซู JMC และน้องโกติมิตซู JMC ได้เลย พวกเราพร้อมที่จะเสิร์ฟโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ เผ็ดๆ มันๆ ให้กับลูกค้าทุกท่านเลยครับ แล้ววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับผม เดี๋ยวต้องไปเปิดประตูดูน้องคนนั้นให้ได้